สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนี้อีกครั้งนะคะ มาในช่วงนี้พาเที่ยวนะคะ วันนี้นี่มา Zoo Sydney Zoo นะคะ อยู่ที่ไหนคะพ่อ
Black East near Eastern Creek เลย
นะคะ ก็คือ Blacktown นะคะ ยังไงอย่างนี้ขึ้นที่อยู่ไปให้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วเป็นช่วงโควิดครั้งที่2ด้วยนะคะ แต่เราก็ทำการ book นะคะ จองตั๋วทางออนไลน์ จ่ายเงินทางออนไลน์นะคะ คือเขาจำกัดคนนะคะ แล้วทุกคนก็ต้องใส่มาสก์แต่ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในรถอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ และไงนี้จะพาไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่เที่ยวที่ออสเตรเลียนะคะ นี่ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะคะ มันเพิ่งเปิดเหรอป๊าป๊า มันเพิ่งเปิดใหม่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้นี่ก็ได้เข้ามาใน สวนสัตว์แล้วนะคะทุกคน เผอิญวันนี้อ่ะ ไม่รู้นี่ทำอะไรกับกล้องนะคะ มันเลยไม่มีเสียงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วก็ เปิดเพลงให้ฟังเพลินๆแล้วกันนะคะ นี่อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่า นี่ไม่รู้ว่านี่พูดอะไรในคลิปวิดีโอไปบ้างนะคะ นี่ก็จะมาอธิบายเรื่องค่าเข้านะคะ นี่ซื้อเป็น Family นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 คนนะคะ ค่าเข้านะคะ 218 เหรียญนะคะ เป็นรายปีนะคะ นี้สามารถพาลูกไปได้เป็นปีนะคะ โดยการไม่ต้องซื้อตั๋วอีกแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ ยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ก็จะมีสัตว์หลายประเภทมากเลยนะคะ ซึ่ง ก็มีทั้งช้างนะคะ ช้างมาจากเอเชียด้วยนะคะ ไม่รู้มาจากประเทศไทยหรือเปล่านี้ไม่ได้อ่านป้ายนะคะ เผอิญว่าลูก แบบอยากไปดูอย่างอื่นแล้วก็เลยไม่ได้อ่านป้ายนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ มันไม่มีเสียงนะคะ ค่ะ เริ่มเลย ตรงนี้เรามาถึงตรงเสือกันแล้วนะคะ นี่อยากให้ทุกคนได้ยินมากเลยค่ะ มันเป็นเสียงแบบนี้ไม่เคยเกิดมาไม่เคยได้ยินเสียงเสือร้องอย่างเงี้ย มันร้อง เอ้า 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 อย่างเงี้ย มันแบบงงมาก ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะทุกคน เสียดายมากถ้าเกิดมันได้ยินเสียงอะ โอ๊ย เสียดายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ดูจากเสือเสร็จนะคะ เราก็เดินกลับมาตรงที่ช้างอีกทีนะคะ มันต้องเดินผ่านช้างเนาะ นี่ก็มาเจอช้างกำลังเล่นน้ำนะคะ แล้วหันไปทีช้างขี้ค่ะ กำลังขี้คือทุกคนเห็นปะ ยกหางขึ้น <laughs> เออ น่ารักอ่ะ <chuckles> นี่ค่ะทุกคนดีนะว่าที่นี่เขามีแบบที่มันเป็นไอน้ำลงมา แล้วก็มีที่พักอย่างเงี้ยให้ค่ะ ร้อนมากเลยค่ะวันนั้นนะคะ นี้โอ้โหเหงื่อแตกเลยค่ะ ทุกคนมาดูนะคะว่ามันทำอะไรกัน นี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยครั้งแรก นี่ไม่รู้เขาแกล้งกัน เขาหยอกกัน หรือเขารักกัน หรือเขาจะทำอะไรกันทุกคน เขามีแบบหันหน้าเงยขึ้นมาเหมือนจะจูบกันด้วยดูดิ ดูดิ เห็นปะ นี่โคตรเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อน ดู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  <laughs> น่ารักอ่ะ ตอนนี้เรากำลังมาต่อแถวนะคะ เพื่อซื้อตั๋วขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ คนละ7เหรียญนะคะ เด็กต่ำกว่า2ขวบไม่จ่ายตังค์นะคะ แต่แพทริกต้องเสียแล้วนะคะ <laughs> ต้องจ่ายแพทริกแล้วนะคะ สนุกมากเลยค่ะ ดีนะที่มันเป็นโควิดก็ดีอย่างหนึ่ง คนมันไม่เยอะนะคะ เราก็ได้ขึ้นไวนะคะ ถ้าเกิดโควิดก็คงไม่ได้ขึ้นกันหรอกค่ะ เพราะว่าคนน่าจะต่อแถวกันรอเยอะนะคะ เขาเช็ดอันนี้กันด้วยค่ะ ทุกคนดีมากเลยนะคะ ซึ่ง มันก็ต้องเช็ดอยู่แล้วนะคะ ทำความสะอาด เพราะว่ามันเป็นโควิดอะเนาะ แต่ก็ เห็นอย่างนี้เราก็รู้สึกอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากตอนแรกเราก็ต้องพกที่เช็ดมงเช็ดมือไปเอง เราก็ยังต้องพก เราก็ต้องเช็ดนะคะ แต่ก็คือโอเคเลยค่ะ
You guys see the crocodile?
Yeah. There's a crocodile. Hey guys, look! It got happy again. Look! Hey, look! A crocodile. Oh, he's there. He's going down. Can we get the toy? Crocodile. Keep on.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ เราก็ได้ออกจากการดูสัตว์แล้วก็ผ่านเขาเรียกอะไรพอที่ขายของฝากนะ คะ
Mommy, Mommy, I love you.
I love you too baby เราก็ได้ของเล่นมาให้เด็กคนละอันนะคะกังหันลมแบบนั้นนะคะ แล้วตอนนี้ก็คืออยู่บนรถแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด แชร์ด้วยเอาไม่พูดเลยอ่ะป๊าป๊าเอาใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กด
แชร์
ให้นี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ อาทิตย์หน้าจะไปไหนต้องรอดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วง holiday อยู่นะคะ นี้ก็จะพาลูกเที่ยวให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่า เดือนกุมภาเนาะแพทริกก็จะโรงเรียนเปิดแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบพาเที่ยวให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่า
Daddy,
เขาก็ต้องไปโรงเรียนเนี่ย แล้วอะไรเงี้ย
Daddy, can I drop that?
ดีใจไหมลูกเข้าโรงเรียนนะคะ โอเคค่ะไงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า